วันนี้เราจะมาแนะนำตัวนี้ค่ะ อโกลนีมาค้ำคูณนะคะ ค้ำคูณเนี่ยลักษณะที่โดดเด่นมากๆเลย ถ้าทุกท่านเห็นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของใบที่มีสีชมพูจัดแบบนี้เลยค่ะ ชมพูจัดมากๆเลยนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยใบแก่ไปแล้วนะคะ มันก็จะมีสีชมพูแบบนี้เลย แต่ท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกลายได้นะคะ อย่างลายตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ป้อมก็จะเลือกมาที่มันเป็นแบบสีชมพูจัดๆเยอะๆ แล้วก็มีปื้นใบเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่หลังใบนะคะ หลังใบก็จะมีเป็นลักษณะสีชมพูพีชค่ะ ลำต้นจะเป็นลักษณะลำต้นเลื้อยนะคะ ค้ำคูณเนี่ย แล้วก็มีตัวก้านและก็ลำต้นเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เวลาใบอ่อนออกมานะคะ จะมีลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แต่พอที่เขากัดสีไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแป๊ดแบบนี้เลย วิธีการเลี้ยงดูนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัววัสดุปลูกนะคะ ก็คือตัวมะพร้าวสับนะคะ แกบหมักขี้วัวนะคะ แล้วก็ใบก้ามปูหมักนะ นี่ค่ะ เราก็เติมพวกปุ๋ยบำรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหมักต่างๆนะคะ เราจะให้ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นมูลไส้เดือนนะคะ เราก็เติมเรื่อยๆค่ะ เติมเรื่อยๆนะคะ ต้นมันจะได้แข็งแรงนะ อย่างมูลไส้เดือนก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ที่ไม่มีความร้อนนะคะ เวลาที่เราบำรุงต้นเนี่ย มันก็จะมีความโดดเด่นตรงที่ว่าเราไม่ต้องกังวลใจว่ารากมันจะมีปัญหานะคะ เราสามารถใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนได้ เติมเรื่อยๆได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ วิธีการขยายพันธุ์นะคะ เอ่อ เท่าที่เลี้ยงมาเขาค่อยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแตกพุ่มแตกกอเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันจะเป็นลำต้นเดี่ยวแบบนี้นะคะ ค้ำคูณนะ อาจจะยังเลี้ยงไม่โตมากค่ะ เดี๋ยวถ้าเลี้ยงโตมากๆแล้ว ให้มันต้นมันใหญ่กว่านี้แล้วลองมาดูโครงสร้างอีกที แต่ที่ไปที่มาถ้าเป็นโครงสร้างต้นเลื้อยแบบเนี้ยก็จะมาจาก เอ่อ พวกตระกูล พวกที่มันเป็นพวกอัญมณีอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อัญมณีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลักษณะลำต้นเลื้อยๆนะคะ แล้วก็ลำต้นจะเป็นสีเขียว อโกลนีมามันก็จะมีแบบที่ไปที่มาหลายที่นะคะ ตระกูลเลื้อยก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มรดกโลกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค้ำคูณก็จะเป็นเลื้อยเหมือนกันนะคะ ต้นจะต้นจะมีลักษณะที่จะแบบเอ็นนะคะ เอ็นแล้วก็เอ็นแล้วก็จะเลื้อยลงดินนะคะ ตัวนี้น้ำนะคะ ลดตามสภาพอากาศนะคะ อย่างที่สวนเนี่ยคือสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดประมาณ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะทำการลดนะ อย่างวันนี้ยังไม่ได้ลดนะคะ อันนี้ครบสองวันแล้ว วันนี้วันที่สามใช่ไหมคะ วันที่สามเราก็จะทำการลด คือเว้นไปสองวันนะคะ ตัว ตัว เอ่อ อโกลนีมาเขาก็จะไม่ได้ว่าชอบน้ำมากนะคะ เราใช้ตัวที่มันเป็นมะพร้าวสับด้วยมันจะกักเก็บความชื้นเอาไว้ให้น้องได้นะคะ แสงที่พอเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้สีของใบนะ นี่ค่ะ มีความชัดเจนสวยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าอโกลนีมาค้ำคูณนะคะ เอ่อ ตรงเส้นกลางใบนะคะ เมื่อสักครู่ลืมบอกนะคะ เส้นกลางใบเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่มันเป็นเส้นชัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอเวลากัดสีไปเนี่ย เอ่อ เส้นหลังใบเขาจะนูนแต่กลางใบไม่นูนนะคะ เนี่ยค่ะ ของค้ำคูณนะคะ อ่า วันนี้ก็พามารู้จักกับอโกลนีมาค้ำคูณนะคะ อีกชื่อหนึ่งนะคะ